นี่คือบรรยากาศสวนเฉลิมพระเกียรติครับ ตรงนั้นก็เป็น ศูนย์แสดงพันธุ์สัตว์น้ำเทศบาลเมืองศรีสะเกษครับ นี่คือบรรยากาศภายในสวนเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จ พระเจ้าอยู่หัว ก็จะมีนี่ครับมีรถทัวร์ นำนักท่องเที่ยวมาเที่ยวทุกวันครับผมไม่เว้นแต่ละวันนะครับนี่ ครับ บรรยากาศก็ ร่มรื่นครับผมนี่เห็นไหมผู้ปกครองคณะคุณครูเนาะ นี่พานักเรียนมาแล้ว มาทัศนศึกษามาเที่ยวชมศูนย์แสดงพันธุ์สัตว์น้ำครับก็จะมานั่งเล่นใต้ร่มไม้อย่างนี้ครับผมนี่ บรรยากาศร่มรื่นครับผมบรรยากาศร่มรื่นครับ นี่ครับข้างหน้าก็จะมีอ่างเก็บน้ำ นี่ตรงรอบอ่างเก็บน้ำก็จะมีต้นไม้ บรรยากาศ ร่มรื่นครับผมนี่ คุณครู พี่น้อง อ่างเก็บน้ำ โอ้เนี่ยที่ หลายแห่งพี่น้อง กว้างใหญ่จริงๆพี่น้อง บรรยากาศ ร่มรื่น ดูดินี่ ต้นสำสาโฮมใหญ่แห้ง อากาศดีจริงๆครับ นี่พี่น้องเกาะห้วยน้ำค่ำครับ สวยงามมากครับ บรรยากาศดีมากๆครับผม นี่ ข้างบนก็จะมีต้นไม้เยอะแยะเลยพี่น้อง คุณ พี่น้องเบิ้งครับผมหอคอย สูงมากพี่น้องมึงเถอะล่ะสูงอีเลียบนี่ เพิ่งเคยมาเทแรกพี่น้องคุณ โอ้ ข้างนี้ก็เป็นอ่างเก็บน้ำห้วยน้ำคำนะพี่น้องนี่ โอ้ใหญ่แห้งครับผมดูดิล่ะ ปลาในลายคักนะพี่น้องนี่บ่อนตามๆเลย ปลา สุดยอดเลย มาเราก็จะไปเข้าอุโมงค์ตรงนี้ครับผมนี่ เป็นทางออกครับนี่ทางออกไปนี้ครับ นี่ครับ ก็จะมาเจออุโมงค์ตรงนี้ครับผมอุโมงค์ปลา ศูนย์แสดงพันธุ์สัตว์น้ำเทศบาล เมืองศรีสะเกษ โอ้มีปลาหลายแห่งพี่น้องนี่นะ ตรงนี้ตัวใหญ่มากใหญ่จริงๆครับผมนี่ดูดิ ข้างบนก็นี่ครับมันเป็นกระจกพี่น้อง เป็นกระจก ข้างในมันก็จะทำแบบเหมือนกับเป็น ต้นไม้ เป็นปะการัง นี่ครับออกมาทางนี้ก็จะเจอนี้ครับผมนี่ โอ้ ก็จะเป็นปลาอีกแล้วครับผม ให้พี่น้องเมืองครับ ให้พี่น้องได้ชมบรรยากาศ นี่ครับเรามาดูตรงนี้ก่อนครับผมปลาดุกอุ้ย นี่ ตรงนี้คือปลาดุกอุ้ยโอ้ตัวใหญ่มากอีหลีพี่น้องตัวใหญ่มากครับนี่ ปลาดุกอุ้ย ตัวใหญ่จริงๆเลย นี่ฝั่งนี้ก็มีครับนี่ นอน ตัวใหญ่มากเลยครับนั่นโอ้นี่ครับนี่โอ้ มันนอนอยู่นี่ครับนี่ดูดิ มันกินอิ่มแล้วนอนพักผ่อนเนาะ นอนพักผ่อนครับ เอามาดูทางนี้ครับปลาอะไรนี่ ทำไมตัวใหญ่จังเลยโอ้ ปลาพาคูหรือปลาเปคูหรือปลาคู่ ปลาคู่ว่ะ เพราะตัวใหญ่จริงๆเลยนะ นี่ครับ นี่เยอะเลยทางนี้ มีแต่ตัวอ้วนๆเลย ดูตรงนี้ครับผมส่วนทางนี้ก็เป็น ปลาสะดือป่ะ นี่ โอกตออือตือปลาสะตือ ไหนล่ะ ไหนออกมาทีออกมาโชว์หน่อยออกมาโชว์หน่อย นานๆมาทีครับไม่ใช่นานๆมาทีหรอกพี่น้องเป็นครั้งแรกครับที่มาชม <laughs> จริงๆมาอยู่ศรีสะเกษนี่นานแล้วครับ19 ปีพี่น้อง แต่ผมไม่เคยมาจักเทียเลย เป็นครั้งแรกครับที่ผมมานี่ครับนี่ ตัวนี้ปลาตะเพียน นะครับ อยู่ น้ำบานเท่าไหร่พี่น้อง นี่ ปลาตะเพียนสวยงามครับ ปลาตะเพียน ตัวนี้คือปลาอะไรเอ่ย ปลานิลครับนี่โอ้ปลานิลก็มีเนาะ ปลานิลตัวเล็ก โอ้ ถือว่าจัดได้สวยงามมากครับผมเนี่ยนะ พี่น้องท่านใดหรือท่านผู้ชมท่านใดที่ยังไม่เคยมาครับผม ก็ให้มาสัมผัสดูครับสัมผัสบรรยากาศนะที่ศูนย์แสดงพันธุ์สัตว์น้ำเทศบาลเมืองศรีสะเกษครับ รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนพี่น้อง มีปลาหลากหลายสายพันธุ์ครับให้ดูให้ชม นี่ครับดูดิ มีแต่ตัวอ้วนครับผมนี่โอ้สวยจริงๆครับ บ่อนี้เยอะเลยนะนี่ บ่อนี้เยอะมากโอ้ตัวนี้คือปลากด ปลาสวายเผือกนี่พี่น้องเบิ้ง ปลาสวายเผือกครับนี่ พี่น้องเคยเห็นไหมครับ นี่ ตัวเขาจะเป็นสีเผือกสีขาวนั่นนะพี่น้อง สวยงามมากครับโอ้ พี่น้อง เหมือนปลาฉลามไหมนี่ดูดิ โอ้ตัวนี้นี่เป็นปลาฉลามครับนี่นะ เนี่ยปลาฉลามเล็กไหมนี่ ตัวไม่ใหญ่เท่าไหร่พี่น้องนี่ ถ้าจะดูก็ประมาณ2 กิโลนะ ประมาณกิโลหนึ่งได้อยู่นี่ นี่ครับตัวนั้นก็จะประมาณ2 กิโลนี่ตัวนี้นี่ ตัวนี้ใหญ่สุดแล้วนี่นี่ ประมาณ2 กิโล โอ้ สวยงามครับนั่น ปลายี่สกไทยครับ สวยงาม ปลาหูดำหรือปลาเทโพหูดำ นี่ครับ มันคล้ายปลาสวายลองเนาะปลาบึก อันนี้คือปลาบึก ปลาหมึกก็จะเป็นอย่างนี้ครับนี่ โอ้แสดงว่าตัวนั้นตัวที่ตัวใหญ่ๆที่อยู่ในอุโมงค์ตรงนั้นน่าจะเป็นปลาหมึกตัวใหญ่มากเนาะตัวนี้คือตัวเล็ก ตัวเล็ก